สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามิกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็เป็นการแบ่งปันของข่าวปลาวาฬรายใหญ่ค่ะที่ถือชิบะนะคะจำนวนมหาศาลค่ะนะคะก็มีการเคลื่อนไหวนั่นเองย้ายจาก Binance นะคะ ออกมานั่นเองและก็นะคะมีปลาวาฬที่เก็บสะสมชิบะในช่วงที่ผ่านมาถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะนอกจากนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับชิบะสามารถใช้แทนเงินได้ในโซนของยุโรปเพิ่มเติมอีกนะคะ จากผู้ให้บริการ Payment นั่นเองนะคะรวมถึงนะคะข่าวอื่นๆที่เกี่ยวกับชิบะอินุค่ะนะคะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารของชิบะอินุนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจของเพื่อนๆเองเท่านั้นนะคะ เราไปดูสภาพตลาดก่อนเลยค่ะตลาดนะคะขอไปสภาพตลาดค่ะตอนนี้ก็เริ่มเขียวบ้างปะปายนะคะช่วงกลางวันของอเมริกาบิตคอยก็ถูกทุบลงไปอีกนะคะตอนเช้าบิตคอยก็ยังนะคะ 30,000 กว่านะคะพอตอนบ่ายเท่านั้นแหละค่ะนะคะก็เริ่มเทลงเทลงและก็ทุบลงมาเลยนะคะราคาบิตคอยล่าสุดอยู่ที่ 29,000 ช่วงนี้นะคะถ้าสังเกตบิตคอยน่าจะเล่นรอบสั้นๆค่ะดันขึ้น 30,000 แล้วก็ทุบลงมา 29,000 นะคะจะวิ่งอยู่ในทรงนี้อยู่นะคะสำหรับ Bitcoin นะคะส่วนชิบะอินุล่ะนะชิบะไม่ขยับเลยก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะคะก็ยัง ขึ้นไม่แรงลงไม่แรงเขาเรียกว่า sideway ออกข้างอยู่นั่นเองสำหรับชิบะอินุนะคะแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะนะเพราะมันเล็กมากนั่นเองเนี่ยตอนนี้เล็กกระจี๊ดหนึ่งนะสำหรับชิบะนะคะวันนี้ชิบะก็ลงไปต่ำสุดก็ประมาณ760กว่านะคะตอนนี้ก็ดันขึ้นมาอยู่ที่ราคา777นะคะ3ตัวท้าย7 3ตัวโอ้โหตัวเลขจักรวาลเลยตัวเลขสวยเชียวนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์แรงอยู่ที่19กำลังจะไปถึง20แล้วนะคะชิบะนะคะจะหลุดนะจะหลุด20หรือไม่นะ แต่ตอนนี้ลงมาแล้วค่ะมาอยู่ที่18แล้วนะ18นะคะจะหลุดไปที่20หรือไม่ชิบะนะคะ ส่วนนะคะ CoinMarketCap เม็ดเงินของชิบะอยู่ที่ 4.158 billion ค่ะนะคะ volume การซื้อขายขยับขึ้นมาแล้วนะคะจากก่อนหน้านี้นะคะยังไม่ก่อนหน้านี้ไม่ถึง100นะคะตอนนี้ขยับขึ้นมา 107.60 นะคะล้านนะคะช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากันนี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของชิบะเราไปดูอารมณ์นักลงทุนกันนะคะอยู่ที่50ค่ะนะคะ นี่ก็มีข่าวจริงๆข่าวชิบะเยอะมากค่ะก็คล้ายๆกันจะซ้ำกันเยอะมากเลยนะคะก็ชุมชนก็มีการแบ่งปันนะคะ เราไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะเป็นการเคลื่อนไหวนะคะ ชิบะหลายล้านล้านไหลเข้าสู่ที่อยู่กระเป๋าเงินของมหาเศรษฐีนะคะ ที่เขาถือชิบะอยู่นะก่อนหน้านี้ค่ะมหาเศรษฐีบัญชีเดียวกันนี้ค่ะก็สะสมชิบะอย่างต่อเนื่องค่ะเขาถือชิบะถึง 20% นะคะ ถือเยอะมากนะคะในกระเป๋าของเขานะ จากข้อมูล Into the Block ค่ะพบว่าที่อยู่ของมหาเศรษฐีชิบะซึ่งหมายถึงผู้ที่เป็นเจ้าของชิบะ100พันล้านถึง1ล้านล้านพบว่ามีการเพิ่มการถือครองมากที่สุดในช่วง30วันที่ผ่านมานะคะก็ไปเก็บเพิ่มนั่นเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชิบะนะคะกำลังเห็นการสะสมจากผู้ถือระดับต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ถือครองชิบะนะคะซึ่งเป็นเจ้าของชิบะมากกว่า100แสนล้านถึง1ล้านล้านได้เห็นการเติบโตอย่างน่าทึ่งในการถือครอง 20% ตามข้อมูลของ Into the Block นะคะในช่วง 30 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนจนถึง 17 กรกฎาคมยอดคงเหลือนะคงเหลือของที่อยู่ของเศรษฐีพันล้านรายใหม่นะคะรายใหญ่ของชิบะนะคะเพิ่มขึ้น 103.18 ล้านล้านชิบะ นะคะ เป็น 123.53 ล้านล้านชิบะส่วนต่างเพิ่มขึ้นนะ 20.35 ล้านล้านชิบะโอ้โหก็ถือเยอะอยู่นะเนี่ยซื้อ มีชิบะเป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยล้านล้านชิบะเลยนะคะชิบะมีทั้งหมดประมาณ5นะคะ500ล้านล้านเฉพาะรายนี้หรือไม่นะคะเป็นหลักร้อยล้านเลยนะ การไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่ชิบะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามข้อมูล Into the Block โดยมีการเติบโต 1,498% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมาการไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่จาก Into the Block ตรวจสอบเงินหมุน เงินทุนที่เข้าสู่ที่อยู่ของวาฬหรือนักลงทุนส่วนใหญ่นะคะในช่วงที่กำหนดการไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอาจส่งสัญญาณการซื้อที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะ นี่ก็คือข้อมูลของประวานนะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงนะคะชิบะหลายล้านล้านตัวย้ายจาก Binance นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ธุรกรรมขนาดหึมาขยับเกือบ 2.5 ล้านล้านของชิบะที่ถูกค้นพบซึ่งทำมาจากบริษัทลูกของ Binance ในสหรัฐอเมริกานะคะ ข้อจำกัดความรับผิดนะ ชิบะ 2.5 ล้านล้านถูกส่งจาก Binance US นะคะอัตราการเผาไหม้ของชิบะลดลงประสิทธิภาพของชิบะนะคะ บริการติดตามบล็อกเชนยอดนิยมวานนะคะซึ่งติดตามธุรกรรมคริปโตขนาดใหญ่ตรวจพบเหรียญชิบะมินจำนวนมหาศาลที่ย้ายจาก การแลกเปลี่ยนนะคะ Binance.us นะคะธุรกรรมนี้มีมูลค่าไม่ต่ำกว่านะคะ18 ล้านดอลลาร์ในขณะเดียวกันชิบะยังคงสูญเสียตำแหน่งในตลาดและถูกผลักกลับไปที่อันดับที่ 20 ตามราคาตลาดแม้จะมีการเปิดตัว Layer 2 chain ชื่อชิบะเรียมก็ตามนะคะชิบะ 2.4 ล้านล้านถูกส่ง จาก Binance.us นะคะตามข้อมูลที่แชร์ใน นวานมีการโอนชิบะ นะคะประมาณ2นะคะประมาณ 2.4 ล้านล้านจากการแลกเปลี่ยนคริปโตในธุรกรรมเดียวกันในเมื่อ 11 ชั่วโมงที่ผ่านมา วานแสดงให้เห็นว่าชิบะหลายล้านล้านเหล่านี้ถูกโอนไปยังกระเป๋าเงินนิรนามอย่างไรก็ตามรายละเอียดนะคะแสดงให้เห็นถึงที่อยู่นั้นเป็นของ Binance แพลตฟอร์มนี้แสดงว่าโอนชิบะหลายครั้งระหว่างกระเป๋าเงินภายในของการแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำนี้ถึงกระนั้นนะคะ น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำราคาหรือไม่นะคะ เป็นการแต่งราคาหรือไม่ตรงนี้ก็เดาๆนะคะเพื่อนนะสายเดาอยู่แล้วนะคะสายกล่าวนะ การทำธุรกรรมนี้มี 2.5 ล้านล้านชิบะเพียงแค่แสดงให้เห็นว่าชิบะหลายพันล้านถูกย้ายโดยการแลกเปลี่ยน Binance ภายในนะคะน่าจะเป็นเหรียญของ Binance.USA ที่มีปัญหาเรื่องคดีความนะคะ นักสำรวจชิบะเลียมแสดงเห็นว่าความพยายามของกองทัพชิบะในการลด ปริมาณเสบียงหมุนเวียนนั้นลดน้อยลงในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาความพยายามเหล่านี้ในช่วง นะคะเผาชิบะนะคะ84 ล้านตัวในแง่ของเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าที่ถูกทำลายนะคะนี่ก็คือข้อมูลค่ะประสิทธิภาพของราคาชิบะก็ยังคงอยู่ในทรงนะคะดาวลงอยู่นั่นเองนะคะข่าวนี้ก็พูดข่าวเดียวกันนะคะว่าปลาวาฬนะคะได้รับ 2.4 ล้านชิบะจาก Binance เพื่อเป็นผู้ถือครองชิบะรายใหญ่ที่สุดอันดับที่ 34 เขียนไม่เหมือนกันนะคะปลาวาฬตัวใหม่ลึกลับได้รับชิบะมูลค่า 18.80 ล้านดอลลาร์ในการทำธุรกรรมครั้งเดียวนะคะข้อมูลนะคะอีทูเรียนนะคะเผยให้เห็นว่าชิบะวานใหม่ปรากฏขึ้นทำให้มีการซื้อขายชิบะจำนวนมหาศาล 2.41 ล้านล้านมูลค่า 18 ล้านดอลลาร์นะคะ 18.80 ล้านดอลลาร์จากกระเป๋าเงินที่เกี่ยวข้องกับ Binance ซึ่งติดนะคะแท็ก Binance.us นะคะ 2 การ สะสมเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 10 ชั่วโมงที่แล้วในธุรกรรมเดียวกันนะคะการซื้อขายจำนวนมหาศาลนี้ผลักดันให้วานตัวใหม่กลายเป็นผู้ถือชิบะรายใหญ่อันดับที่ 34 นะคะ วานนะเน้นธุรกรรมเป็นอันดับแรกนะคะนี่เป็นการกำเนิดของวานตัวใหม่นะคะ ตัวที่ 2ในรอบ 72 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวันพุธที่ 18 กรกฎาคมวาฬตัวหนึ่งโผล่ออกมาและได้รับชิบะ 4.15 ล้านล้านมูลค่า 32.17 ล้านดอลลาร์ในธุรกรรมเดียว ปลาวาฬชิบะชั้นนำได้ซื้อโทเค็นชิบะ 6.56 ล้านล้าน มูลค่ารวม 50.97 ล้านดอลลาร์ในช่วง 3 วันที่ผ่านมา การเพิ่มขึ้นของชิบะวาฬเป็นผลมาจาก ความตื่นเต้นรอบการเปิดตัวชิบะเรียม Mainnet ที่กำลังจะมีขึ้นซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 15 16 สิงหานะคะงานบล็อกเชนนะคะทีมพัฒนาชิบะไม่ทิ้งหิ้งเพื่อให้โมเมนตัมดำเนินต่อไปพวกเขาสัญญาว่าจะเผยแพร่และอัปเดตเชิงกลยุทธ์เพื่อกระตุ้นความสนใจและความเชื่อมั่นในโครงการ เมื่อเร็วๆนี้พวกเขานะคะปรับปรุงเว็บไซต์โทเค็นชิบะอย่างเป็นทางการ เพื่อรวมรายละเอียดโครงการ เพิ่มเติมโดยเน้นพันธมิตรอย่างเป็นทางการและโครงการระบบนิเวศนอกจากนี้ทีมชิบะได้ปิด และการส่ง นะครับ แบบฟอร์มการรับเข้าสำหรับโซลูชันชิบะเรียม Layer 2ที่รอคอยกันมานะคะไม่ใช่แค่ปลาวาฬที่แสดงความสนใจชิบะเท่านั้นผู้ค้าปลีกก็กระโดดขึ้นกระดานเช่นกันนะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มกรองนะตลาดที่มีชื่อเสียงนะนี่ก็คือข้อมูลที่มีการเก็บนะคะเราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงเศรษฐีชิบะ กล่าวถึงสักขีพยาน 20.35% นะคะไหลเข้าใน 30 วันนี่คือข่าวเดียวกันนะคะก็คือปลาวาฬตัวเดียวกันนั่นเองที่เข้าไปเก็บชิบะนะคะเย็นข้ามไปเลยค่ะเพราะข่าวปลาวาฬเหมือนกันค่ะ การชำระเงินของชิบะขยายไปสู่ยุโรปหลังจากความร่วมมือครั้งสำคัญการเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ในยุโรปนะคะในของ อาคี ไมเมนจุดประกายยอมรับชิบะนะคะ อาคีไมเมนนะคะ เพขออภัยไมเพผู้ให้บริการโซลูชันคริปโตชั้นนำของสิงคโปร์พร้อมที่จะปฏิวัติ ภูมิทัศน์คริปโตของยุโรปด้วยการเคลื่อนไหว นะคะเชิงกลยุทธ์ล่าสุดเพื่อยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้และผลักดันการยอมรับสกุลเงินดิจิตอลนะคะได้เปิดช่องการชำระเงินในท้องถิ่นของยุโรปหลายชุดเข้าไปด้วยกันนะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะหนึ่งในนั้นก็มีเหรียญชิบะ เข้าไปอยู่ด้วยนะคะฉะนั้นก็ทำให้ชิบะ นะคะเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นใครถือชิบะอยู่ก็มีโอกาสที่จะไปใช้จ่ายในโลกของความเป็นจริงได้นั่นเองนะคะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะข่าวนี้โครงการชิบะเรียม NFT Lab ค่ะนะนั่นก็คือ GPT ก็คือเกี่ยวกับนะคะAI นะคะเราไปดูสักเล็กน้อยค่ะ เกี่ยวกับ AI ชิบะเอากับเขาทุกตลาดค่ะมีทั้ง AI มีทั้ง NFT นะคะในโลกของปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีนะคะบล็อกเชนนะคะ Athena นะ GPT ของ NFA Lab กำลังจะพังงาขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่แท้จริงโดยเปลี่ยนวิธีที่นักลงทุนเข้าหาตลาดสกุลเงินดิจิตอลนะคะ GPT ขับเคลื่อนโดยโครงข่ายประสาทเทียมขั้นสูงและอัลกอริทึมการเรียนรู้ของเครือข่ายนำเสนอความฉลาดพิเศษของเธอผ่านการตัดสินใจเฉียบฉลาดและความสามารถในการปรับตัวที่รวดเร็วนะคะปราณสายฟ้าแลบนะคะหัวใจความสำเร็จของนะคะ ระบบนะคะก็ของ Athena GPT อยู่ที่พลังของเครือข่าย ประสาทเทียมกับการเรียนรู้ของเครือข่ายเทคโนโลยีล้ำสมัยเหล่านี้ช่วยให้เธอสังเกตรูปแบบและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลนะคะนี่ก็คือของ AI นั่นเองนะก็คงอ่านเบื้องต้นค่ะก็มาอัปเกรดมาอัปเดตให้เพื่อนรู้นะคะว่า Luna Classic มีหลายแพลตฟอร์มค่ะที่มีพันธมิตรและหากแพลตฟอร์มนั้นๆค่ะโด่งดังหรือนะคะใช้ในโลกของความเป็นจริงมีลูกค้าเยอะก็ส่งผลต่อ Luna Classic นั่นเองขอไปส่งผลต่อชิบะอินุค่ะเพราะมันจะช่วย burn ช่วยเผาชิบะอินุในอนาคตนั่นเองนะ ส่วนข่าวนี้พูดถึงข่าวชิบะอาร์มี่โรงไฟฟ้า นะ R C just told นะคะ แสดงตนเสมือนจริงเดี๋ยวขอดูนิดนึงมันคืออะไรนะคะดิฉันก็อ่านสดๆนะคะเพื่อนไม่ได้เตรียมเลยอ๋อเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องการประชุมในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็เป็นข่าวที่ดิฉันเคยนำมาแบ่งปันแล้วเนาะ วันนี้ก็คงแบ่งปันข่าวชิบะอินุเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสะกดภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะนะสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มาติดตามฟังทุกคลิปเลยนะคะคลิปนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและร่วมนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะดิฉันจะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ